เรียนผู้กำกับบัญชาและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นการเปิดปฏิบัติการทั้งหมด 2 คดีครับสำหรับคดีที่1นะครับเป็นการรวบสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ Elite Visa แฝงตัวฟอกเงินในประเทศไทยนะครับ พบเงินหมุนเวียนกว่า 70,000 ล้านบาท และคดีที่2นะครับจะเป็นการเปิดปฏิบัติการล็อกดาวน์ The Cat ปิดประตูข้ามแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติเข้าไทยนะครับ
เคสแรกนะครับก็จะเป็นการขยายผลจากของเดิมนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยเราเคยจับ คนจีนไปแล้ว1คนนะครับ แล้วก็มีคนไทยมี ประมาณ 4-5 คนนะครับสำหรับเคสนี้เราก็มีการขยายผลนะครับ ขยายผลจากเคสเดิมนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม call center ที่มีการแอบอ้างชื่อเป็นตำรวจสอบสวนกลางไป รับแจ้งจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกหลอกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการ ฉ้อโกงอีกหลายอย่างนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยทำให้เราสามารถขยายผลไป เจอผู้ต้องหาอีกหลายคนนะครับ แล้วก็ในรอบนี้เราจับผู้ต้องหาเป็นคนจีน1คน คนไทย1คนนะครับ ซึ่งจากการตรวจค้นเนี่ยเราพบเงินสดประมาณ 11 ล้านบาทนะครับ รวมถึงคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆมูลค่าประมาณ 42 ล้านบาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเส้นทางการเงินของกลุ่มนี้ที่เรา เห็นผ่านทั้ง ทางธนาคารบัญชีธนาคาร หรือว่าทางคริปโตเคอเรนซีกระเป๋าตังค์ดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็น เส้นทางการเงินเนี่ยประมาณหมุนเวียนประมาณ 70,000 ล้านบาทนะครับ ครับที่เข้าออกไปมานะครับ โดยคิดค่าข้ามเนี่ยครั้งละ 3,000 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูช่องว่างที่ทำให้เอื้อต่อการต่ออาชญากรรม call center หรืออาชญากรรมอื่นๆนะครับ ทั้งคนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าสามารถข้ามไปเพื่อทำหน้าที่โอนเงิน เข้าบัญชีธนาคารหรือว่าโอนไปสู่บัญชีคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ใช้ช่องทางนี้ หรือพวกอาชญากรที่เป็นคนจีนหรือคนชาวต่างชาติ หรือคนไทยก็แล้วแต่เนี่ย สามารถเข้าประเทศไทยได้อย่างอิสระนะครับ โดยเจ้าที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นการ ปิดช่องทางนะครับหนึ่งช่องทางที่เราตรวจพบนะครับถ้า เราเท่าที่เราทราบอาจจะมีช่องทางอื่นอีกนะครับ ซึ่งก็เราจะสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ